นู่นนี่หงายท้องเป็นแถวร้องไห้แง่ๆมีเพลงอะไรบ้างผมขออนุญาตฝึกเพลงเนี่ยผมเนี่ยปกติเป็นคนที่ เล่นกีตาร์ได้น้อยมากคือเราเล่นได้เป็นเพลงแค่ที่เราประมาณว่าอะไรนะ เราเคยเล่นแล้วก็ ไม่ค่อยรู้คอร์ดนะครับเพราะมือไม่มีรอยด้านรอยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือ เดี๋ยวไลฟ์นี้ถือว่าเป็นไลฟ์ที่พูดคุยเละเทะแล้วก็ อ้าว <laughs> แบตโคตรน้อยเลย 14% เป็นไลฟ์ที่พูดคุยนิดหน่อยอ๋อแต่มันก็ดึกนะตีหนึ่งนะ 14% นี่แหละ สงสัยไม่ได้เล่นมั้งคุยไปเล่าไปแล้วก็ จบไลฟ์ ผมยอมนะครับตอนนี้ผมลดน้ำหนักไม่ได้ <laughs> กินเยอะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ พยายามจะควบคุม ในหลายๆอย่างตอนนี้ก็ดีใจมากนะสิ่งที่ผมดีใจมากนะครับคือหนึ่งนะครับคือ อะไรวะเรื่องที่คนไม่โอเอตัวกามินมากเกินไปนะไม่โอเอเกินไปเพราะว่า นึกภาพถ้าผมยังปล่อยผ่านมาอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยป่านนี้นะโอ้โหกลายเป็นคน ทนุถนอมเขาจนกลายเป็นแบบ หนักกว่าเดิมเยอะเลยตอนนี้คือเป็นประมาณว่า ไม่มีใครพูดถึงเรื่องอ่อนแอแล้วนะครับตอนนี้ผมเบรกปั๊บจนได้แล้วตอนนี้ก็คือไม่มีคนพูดถึงเขาเรื่องอ่อนแอมาเป็นอาทิตย์แล้วผมดีใจมากเลยนะครับ ค่อยเบาๆซิงคูล่า เบาเบา <laughs> เบาหวานมาจากไหนวะ เหมือนคอร์ดเนี้ยสำหรับผมยากผมกดไม่ค่อยเป็น GB กดยังไงเพื่อนๆมันเป็นอย่างเงี้ย ต้องบอกว่ากามิน ยังไม่ได้กลับนะครับวันนี้เขาอยากไลฟ์ขอบคุณเพื่อนๆเหมือนกันเพราะว่าวันนี้เราขายของกัน นานมากนะแล้วสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากทำให้ได้คือมัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะมันเอียนมันเลี่ยนมันหลายๆอย่างครับผมเข้าใจเลยว่าแบบบางทีแบบ คนดูแล้วมาขายของอย่างเดียวแต่ว่าด้วยระยะเวลาด้วยอะไรที่ขอมาแล้วเขาอยากทำงานนะเราก็ให้ทำได้เต็มที่ แล้วก็ มันต้องแบบงานมันต้องอยู่ในเนี้ยแล้วก็ อะไรวะ ก็คือแบบไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะก็ขายของกันไปก่อนแล้วก็จะพยายามแบบว่ามาไลฟ์คุยเล่นให้ได้มากที่สุดด้วย สรุปเพลงได้เล่นสักทีไหมเพื่อน กามินจะกลับมาไหมกลับเลยครับผมเดี๋ยวเขาต้องไปเคลียร์ธุระนะครับ เคลียร์ธุระ ตื่นมาเจอสุขภาพสำคัญลมแมลงเข้าตา นั่งบังลมก็ได้ นี่ไม่ใช่เวทีนะครับผมนั่งบนโต๊ะกินข้าวอยู่นะครับ ใช้วิธี บังลม ฝึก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 ทุกวันร้องไม่จบก็อย่าว่ากันนะครับ ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร เขาเรียกว่าเล่นผิดนะครับ คิดถึงฉันสักครั้งทำไมได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายเราเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปดังนั้น โอ้ตกใจ หมากัดกันไม่ตกใจนะครับผม ใจหายวับวับเลย โห คนลุกเฮ้ยตกใจจริงนะไม่ได้ตกใจมานานเลยเพื่อนเอาจริงผมเป็นคนไม่ค่อยตกใจอะไรนะ
อันนี้ ชาลีชาลี
ตกใจเลย ตกใจดิเมื่อกี้เข้ามามีใครเห็นก่อนไหมวะเพื่อนๆ ตกใจใจหายวับ ว่าผีคงไม่หลอกกลางเนี่ยผมนั่งอยู่กลางโต๊ะนี่ครับ มองไม่เห็น นั่งอยู่บนโต๊ะนะครับผม ใจหาย หายไปแป๊บหนึ่งนะครับผมแหมโม้ไปเยอะไม่ตกใจเลยนะครับ น่าจะเก็บของเสร็จนะครับพอดีว่า อะไรวะผมใส่ฟิลเตอร์อยู่นะ <laughs> ชอบ เนี่ยแหละสภาพจริง ผมต้องบอกก่อนว่า นอนหลับยากอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ยิ่ง ได้มีโอกาสอยู่กับสาวสวยแบบนี้นะครับผมไม่ต้องพูดเรื่องนอนเลยนะครับ เพลงอะไรดีเอาฝึก เล่น ขอได้ถ้า ผมเล่นได้เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้เล่นเพลงได้แบบดีมากนะครับขอเป็นฝึกเพลงเดี๋ยว ดูไม่รู้เลยตกใจนะเมื่อกี้ ทะเลสีดำ ดีใจอีกเรื่องหนึ่งนะคือตอนนี้ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบพูดเลยนะแต่ว่าผมรู้สึกว่า ทำไมผมทำเสียงนี้นะครับผมไม่ค่อยชอบพูดเลยนะเพื่อนๆแต่ผมมาต้องรู้สึกว่าคือผมอ่ะ คือผม ไม่ได้อยากพูดเลยนะแต่ว่าแบบคือมันดีใจเรื่องนึงนะคือแบบว่าตอนนี้คือที่ผมพูดว่าผมจะพยายามปรับอะไรให้มันเป็นจริงขึ้นนะตัวผมมันก็มีจริงนะแต่ว่าคือบางอย่างอะไรเงี้ยก็คือปรับมานะครับมันอาจจะไม่ได้ดูหวือหวานะครับสิ่งที่ตอนนี้มันเป็นของเราทั้งคู่นะ แต่ว่ามันผมว่ามันความเจ๋งกว่าที่ไม่ดูหวือหวาหรือดูที่แบบอะไรเกินไปเนี่ยมันก็คือความน่ารักที่มัน ที่มันดูธรรมชาตินะครับผมชอบอย่างนี้นะครับโดยที่แบบมันมีแบบ อะไรจริง เวลาเขาไปอยู่ที่ไหนอาจจะไลฟ์อะไรของเขาเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของเขานะครับของทุกคนนะครับที่ไลฟ์มันจะมีการทำงานของเขานะครับแต่ว่าถ้าอยู่กับผมผมอาจจะปรับให้มันแบบไม่ได้แบบ ตักกระโจยเวอร์ไปหรือว่าอะไรที่แบบน่ารักน่ารักปรับเปลี่ยนกันได้นะผมเชื่อว่าระยะยาวอันนี้คือสิ่งที่ดีกว่านะ มันน่ารักกว่านะครับผม ธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็ กูจะหงายท้องตายไหมวะเนี่ย ฝึกร้องตรงนี้ดีผมว่าดีกว่าร้องกับไมโครโฟนเพราะผมจะได้พัฒนาเรื่องคีย์ตุ้ยด้วยนะครับ ตามน้องไปไหนอะผม ดูไม่ได้อยู่แถวนี้แหละไม่เป็นไรนะครับ ความปลอดภัยแถวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมที่บ้านผมกว้างขวางอาจจะแบบใหญ่อะไรเงี้ยความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ไม่มี มีคนถามเรื่องกีตาร์ผมก็ข้ามไม่ได้นะผมจะบอกให้ว่า ใครที่ กำลัง หากีตาร์ใหม่อยู่นะครับหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์อันนี้ผมจะพูดรวมๆถึงเครื่องดนตรีแล้วกันแต่ว่าจะบอกว่ามันใช้กับทุกเครื่องไม่ได้แต่มันใช้ได้กับกีตาร์นะครับหรือพวกเครื่องสายบางตัวผมจะบอกว่า เป็นเรื่องที่ผมพูดบ่อยอยู่เหมือนกันนะคือผมไม่อยากให้ใครไปลงทุนซื้อของแพงนะครับกีตาร์หรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยคือคุณอย่าไปมองข้ามหรือไปเชื่อผมอ่านนี่ผมคนแม่งเกลียดผมบาดด่าผมบ่อยมากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ คุณอย่าไปเชื่อคนที่เล่นเก่งนะครับ เชื่อได้นะครับแต่อย่าไปเชื่อเต็มร้อยนะครับหรืออย่าไปเชื่อคนที่แบบเขามีกำลังที่สูงในการซื้อกีตาร์ที่มียี่ห้อ และใช้แต่ของดีมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมจะบอกให้ว่าการเลือกกีตาร์เนี่ยผมแนะนำให้ว่าอย่าไปรีบร้อน เพื่อนๆเนี่ยต้องฟังเสียงให้เป็นก่อนเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆฟังเสียงเป็นเนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังเสียงไม่เป็นเนี่ยเพื่อนๆต้องไปซื้อสตาร์ทตัวแบบอาจจะไปซื้อ 40,000 50,000 ถึงแสนถึงหลักเวอร์ๆไปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆหูของเพื่อนๆฟังเสียงเป็นเมื่อไหร่ ฟังเสียงเป็นเมื่อไหร่นะครับหรือว่าทดลองได้ไปขอร้านลองหลายๆตัวเราไปเล่นแบบทนุถนอมนะลองฟังหรือลองฟังของเพื่อนถ้าทางที่ดีที่สุดเพื่อนๆไปฟังของคนที่ว่าใช้ของดีนั่นน่ะแล้วเพื่อนๆฟังนะครับฟังและพยายามจับเล่นมันให้ได้ชั่วโมงการเล่นพยายามจำเสียงมันให้ได้ดีที่สุดอัดเสียงไว้ก็ได้หรือว่าจำแต่ถ้าจำได้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเพื่อนๆก็ไปร้านดนตรีนะครับ ลองกีตาร์ทุกตัวลองอย่าไปเชื่อคำว่า ต้องของแพงต้องของมียี่ห้อนะครับในกีตาร์นะครับถ้าไม้มันเนี่ยบางตัวเนี่ยราคาสมมุติว่า10,000เนี่ยมันเทียบเสียงของแสนสบายๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นนะครับ เพื่อนๆต้องฟังของดีให้เป็นแล้วก็มาดูของถูกของที่มันไม่แพงมากหลัก 7-8 พัน 10,000นี่มันจบใช้ได้เป็น10เป็น20 30 ปีเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอ่ะฟังเข้าใจเสียงของมันเมื่อไหร่แล้วฟังครับแล้วเล่นแล้วก็ทัชชิ่งเรียกว่านี่มากกว่าการวัสดุของมันแล้วก็แค่จับพอได้สำหรับคนเริ่มต้นนะเราไม่ได้เอาไปขึ้นใช้เสียบเอฟเฟกต์อะไรที่มันแบบอลังการงานสร้างนะ ฟังเสียงให้เป็นนะครับแล้วก็เป็นเล่นให้เป็นพอเข้าใจนิดหน่อยเนี่ยเพื่อนๆจำเสียงได้แค่คอร์ดเดียวก็ ถ้าเพื่อนๆไปร้านกีตาร์แล้วเสียงมันเหมือนกันนะครับราคาที่มันถูกกว่าเนี่ยมันสามารถดีได้เท่าตัวที่แพงนะครับกีตาร์ในตัวหลัก 7-8 พันหรือ10,000เนี่ยก็สามารถเสียงดีได้เท่าตัว 4-5 หมื่นถึงแสนนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆฟังเป็นเมื่อไหร่นะเพื่อนๆจะเจอเครื่องดนตรีที่เสียงดีจริงๆนั่นเองนะครับผม พูดรู้เรื่องไหมไม่รู้นะครับแต่ประมาณนั้นแหละว่าอย่าไปเชื่อใครว่าต้องเริ่มสตาร์ท 4-5 หมื่นหรือแสนหนึ่งนะครับ เสียเวลานะครับเอ้ยไม่ใช่เสียเวลาเสียดายตังค์นะครับเอา 4-5 หมื่นเนี่ยไปซื้อ3ตัว4ตัว5ตัวดีกว่าเยอะนะครับผมแล้วแต่คนนะแต่ถ้าใครติดแบรนด์ยี่ห้อนะครับซื้อไปเลยครับของแพงตามใจเลยครับซื้อไปเลยถ้าถือแล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันช่วยในเรื่องดูดีนะครับก็ซื้อไปเลยนะครับแต่สำหรับคนที่งบน้อยแล้วแบบชอบคิดว่าตังค์เท่านี้ซื้อของดีไม่ได้นะครับกับกีตาร์นี่ไม่ใช่นะครับ ใครแม่งถามผมนะผมก็เล่ายาวอย่าเพิ่งด่าผมแล้วกัน คือกีตาร์เนื้อเครื่องดนตรีอะไรที่เป็นเนื้อไม้นะครับถ้าไม้มันมีใบไม้หน้าเป็นไม้จริงหรือว่ามีส่วนเป็นไม้จริงบ้างหรือต่อให้เป็นไม้ไม่จริงเนี่ย แต่ถ้ามันผลิตออกมาเนี่ยแต่ละตัวเสียงมันไม่เหมือนกันได้ 100% นะครับถ้าเราเจอตัวที่มันดีเนี่ย มันดีได้หมดนะครับผม อยู่ที่ว่าวัสดุมันแล้วว่ามันจะอยู่ได้ทนนานแค่ไหนอะไรเงี้ย พูดซะเยอะเลย ใครแม่งถามเรื่องเปียโนอีกอ่ะ เปียโน คือ พูดอีกแล้วไม่เอาขอเพลงหน่อย เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อ ถ้าผิดถูกอะไรก็ด่าได้เต็มที่นะครับ แต่ผมเนี่ยผ่านการลองกีตาร์มาเป็นพันตัวร้อยตัวพันตัวแล้วเลยรู้ว่าสุดท้ายเนี่ยตัวที่เราซื้อตัวที่มันเป็นแสนเป็นหลายหลายแสนมากๆหรือแพงเทียบบ้านเนี่ยผมจะบอกให้ว่าตัวที่10,000แต่ดีกว่าตัวล้านหนึ่งผมก็เจอมาแล้วนะครับผม พูดจริงๆนะพูดจริงๆนะ ทะเลสีดำร้องไปถึงไหนเนี่ย ยังไม่ได้ร้อง ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง ได้ยินเสียงเธอ จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่น หัวใจ ไว้เธอ เขาทำอะไรอยู่ผมอยากรู้ สาวสวยทำอะไรอยู่ ไลฟ์นะครับอยู่ที่ไหน รีวิวของ <laughs> อยู่ในบ้าน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับผมแบบที่ผมบอกนะครับที่ผมจะกว้างหน่อยนะครับ เวลาเขาเดินอะไรรอบนอกไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า ไม่มีความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ต้องไปเจอให้ได้นะครับมันมี หลายๆอย่างที่แบบ อยากเจอทุกคนนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ ได้คุยกับหลายๆคนนะครับยังมีน้องๆหลายคนอยากได้โอกาสอีกมากมายเลยนะครับตัวผมก็กำลัง วางแผนหลายๆอยู่นะหลายๆอย่างนะผมอยากให้ทุกคนได้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะเพื่อนๆ น่ารักน่ารักนะเพราะว่าทุกคนก็น่ารักกับผมก็อยากให้ทุกคนได้ สิ่งดีๆนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไปหาหมอนะครับ <laughs> เกิดมาไม่เคยมีเลย อุบัติมาก่อนนะไม่อุบัติไม่ แบบไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยแปลกดีแต่ว่าก็นั่นแหละน่าจะเพราะแบบบางทีแบบภูมิตกนู่นนี่อะไรเงี้ยมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับ
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ